ผักน้ำผักน้ำผักแล้วก็มัก
ตำป่า
อุสิโรดนะ
ก๋วยเตี๋ยว
เอาแต่ผักไปแล้ว
โอ้ยคักขนาดนั้น
น้ำมันใหญ่เนาะ กินแต่ผักก็พอแล้วแข็งแรงดี
ก็บ่ได้
อันนั้นเอาไว้ให้เรา
เอาไหนแซ่บปะ ตำป่า
แล้วมีตัวอย่าง
นี่ตากูไปทางไหนแล้วสู
เดี๋ยวไป
ใส่ตองกับคน
ข้าวเจ้าเพื่ออยากกิน
กินแล้วนะเขา
กินเลยกินเลย
เราบอกอีหนูเหลือมาเขาอีกจะสวยเนี่ยสูบ่ได้กินแล้วนี่ครับบ่มาก็ได้บัดนี้เพราะว่าสูบ่กินข้าว
น้ำผัก
คือไม่ได้สุกเนาะ
กะลาบสิลาบน้ำโยสิแบ่งลาบจะหน่อยอยู่เพราะว่าอันเนื้อมันงามค่ะ
นี่
ซื้อมาโลนึง
กินให้จอยกินกินกิน
ตำป่า
อยากนี่เนาะคันอยู่ใกล้ๆนะ
ตำป่าก๋วยเตี๋ยว โอ้คักขนาด
คือมื้อนั้นไหม
อะไรคือยังไง มันเป็นยังไง
มื้อนั้นแซ่บกว่าอยู่
นี่มันปัจจัยประเดี๋ยว
เอากินแม่พาผู้ใด
บ่ทา ไอ้พ่อใหญ่นั่นไอ้เป็นเชฟเนาะ ไปเฮ็ดกับข้าวอย่างเดียวยังได้เงินบักหลายนึง
ว่าในกดคนนั่น สอบบ่มี
สำนึกที่เพิ่งดูที่อยาก
โอ้ยค่อยๆ
คักขนาด
แม่มัน
อยู่หันเล็กหน่อยก็ทานได้หลายดิ
โอ้รถบรรทุก กินคักเลยวะ รถบรรทุก คักขนาด
เฮ็ดหลายวันเอาซ้อนมาพอกันแล้ว
อิ่มแล้วบัดนี้เอาไว้นี่
ไม่อยากจะทายเอาไว้นี่อาปาก
เอาอย่างนี้
อิ่มแล้ว
เอาที่อิ่มไว้
นี่แม่นี่แม่
เอามันไม่ใหญ่นั่นลูก
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
จากนั้นเพิ่งจะเห็นตีนสินแล้ว
โอ้ยบ่เห็นดอกมาง่ายดอก ก็สอนสุ่มผู้เด้อซุมื้อนี่
ตามปานดอกรสชาติได้บ่
มันได้ซ่อนแล้วมันเป็นอยู่แม่คันบ่ซ่อนแม่มันเคยได้ซ่อนน่ะ
สิเรียกบ่เนี่ยกินเลยเจ้ามาหา
บัว โอ้มึงเอามาไงก็ให้มันไงว่อนมักส้ม
ส้มเดี๋ยวหวาน
โอ้ บ่มีว่อน โอ้ก็มันข่อยก็บ่มาเด้อวะ
แต่อย่าว่าแต่เราเถอะว่าบางคนก็ก็อย่าง
ก็ยังเหมือนกันก็มาฝาก
เออ
มันไม่ใช่มาเอาอย่างเดียว แต่ไม่แบ่งแม่นั่น
ถ้ามาออกก็ต้องมีขอแลกเปลี่ยนน้ำ แนวขอเบียร์อะไร
บอกว่าเพิ่นจักอัน มันไม่เกิดเลย
ยกเลยรถบรรทุกยกเลย
คือดอกกูบ่ได้ออกเงิน
ตำป่า
บ่ได้
ก๋วยเตี๋ยว
ซื้อมา 300 พุ้นเด้เนี่ย จะต้องออกซ่อยกัน
กูบ่ได้ออกเงิน
บ่ได้ บ่ให้กิน
กูต้มซุปกินเอาดอกมื้อแลง
แล้วแต่แล้ว
บ่มีเงินออกนำสูเนาะ
มันบ่ออกก็บ่ให้กินนำหมู่แล้ว
พาไปดอก
แซ่บสุดขนาด
กูถามมึง
เบิดอ่อยซอย
บ่แม่นต้องเอาอันนั้นค่ะ เอาน้ำ